วันนี้เราจะมาถักดอกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ต่อเป็นเสื้อสวยนะคะ ไหมวันนี้ก็จะเป็นสหศิลป์เส้นเดี่ยวนะคะ เข็มก็เบอร์สี่หรือ หนึ่งจุดสองห้า มิลลิเมตร นะคะ หนึ่งจุดสองห้า มิลลิเมตร ก็มาเริ่มเลยค่ะ ก็คล้องได้เป็นห่วง แล้วก็ถักโซ่หก แล้วก็แทงไปที่โซ่หนึ่ง ดึงลอดห่วงออกมา แล้วก็ขึ้นต้นโซ่สาม โซ่สามนี่จะเท่ากับพอหนึ่งคอนะคะ เราก็ถักพอหนึ่งคอไปอีกหนึ่งหลัก พอหนึ่งคอก็คือพันหนึ่งครั้งแทงลงไปในวงกลม ดึงขึ้นมา ปลดสอง ปลดสอง เรียกพอหนึ่งคอ ต่อไปก็โซ่สี่ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงในวงกลมอีกสองหลัก พันหนึ่งครั้งแทงลงไปในวงกลม ดึงขึ้นมาปลดสอง ปลดสอง ทำสองครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่ง และนี่ก็ครั้งที่สอง แล้วก็โซ่สี่ พอหนึ่งคอลงในวงกลมอีกสองครั้ง หนึ่ง สอง เราจะทำทั้งหมดสี่ชุดนะคะ นี่ได้หนึ่ง สอง สาม แล้วนะคะ แล้วก็โซ่สี่ พอหนึ่งคออีกสองหลัก ชุดสุดท้าย แทงลงไปในวงกลม แล้วก็จบแถวด้วยโซ่สี่ คอทอไปที่โซ่สามที่จุดเริ่มต้น ดึงลอดห่วงออกมา เสร็จแล้วก็โซ่ เสร็จแล้วก็โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม บวกโซ่อีก หนึ่ง สองนะคะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงไปใน ช่องถัดไป ทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคะ หนึ่งพันพอหนึ่งคอก็คือพันหนึ่งครั้งดึงขึ้นมาปลดสองปลดสองนี่หลักที่สองแล้วนะคะ แล้วก็หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก แล้วก็หลักที่เจ็ด เสร็จแล้วก็โซ่สอง ลงไปในช่องถัดไปนะคะก็พอหนึ่งคอเจ็ดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็โซ่สอง แล้วในช่องสี่โซ่สี่ถัดไปก็พอหนึ่งคอเจ็ดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็โซ่สอง ตอนนี้ก็มาช่องสุดท้ายเราก็จะมาถักพอหนึ่งคอหกหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลักที่เจ็ดก็คือโซ่สามเนี่ยนะคะเราก็ แทงลงไปที่โซ่สามเป็นหลักที่เจ็ด ดึงลอดห่วงออกมานะคะ ต่อไปก็โซ่สาม เท่ากับพอหนึ่งคอแล้วบวกโซ่อีกสาม แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงไปที่หลักถัดไปสองหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ถักซ้ำที่หลักเดิมหนึ่งครั้ง แล้วก็ถักพอหนึ่งคอไปอีกสี่หลัก หนึ่ง หลักถัดไปนะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ถักซ้ำที่หลักเดิมอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ที่หลักถัดไปอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สาม ก็เหมือนเดิมนะคะ ถักพอหนึ่งคอไปสองหลัก โซ่หนึ่ง แล้วก็ซ้ำหลักเดิมอีกหนึ่งหลัก แล้วก็ถักพอหนึ่งคอไปอีกสี่หลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ถักพอหนึ่งคอซ้ำหลักเดิมหนึ่งครั้ง ซ้ำหลักเดิมหนึ่งหลัก แล้วก็หลักถัดไปอีกหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สาม ก็ถักเหมือนกันนะคะ จนรอบเลยนะคะ พอมาถึงชุดสุดท้าย ก็ถักโซ่สามเหมือนเดิม แล้วก็ถักพอหนึ่งคอไปสองหลักเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอไปอีกสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ถักพอหนึ่งคอซ้ำที่เดิมอีกหนึ่งหลัก แล้วก็มาชนรอบที่โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ดึงลอดห่วงออกมานะคะ โซ่สาม ดึงลอดห่วงออกมา แถวต่อไปก็โซ่สามเท่ากับพอหนึ่งคอ และถักโซ่ไปอีกห้าหลักนะคะ แล้วก็มาถักสองหลักถัดไป แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ถักหลักถัดไปอีก ห้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ถักหลักถัดไปอีกสองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่ห้า ก็ถักเหมือนกับตัวนี้นะคะ ถักไปจนเหลือช่องสุดท้ายนี่นะคะ เหลือช่องสุดท้าย ก็มาถึงช่วงสุดท้ายก็ถัก พอหนึ่งคอไปสองครั้งนะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอไปอีกห้าหลัก แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ถักพอหนึ่งคอหลักถัดไปอีกหนึ่งหลัก ก็ไปชนกับโซ่อีกหนึ่งหลักนะคะ ไปที่โซ่สามนะคะ ดึงลอดห่วงออกมา นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่สามเท่ากับพอหนึ่งคอเหมือนเดิมนะคะ แต่แล้วก็โซ่ห้า คอทอลงไปที่ช่องโซ่ โซ่ห้าด้านล่างนะคะ แล้วก็โซ่ห้า แล้วมาที่สองหลักนี่เราก็จะรวบนะคะ ก็คือพอหนึ่งคอสองครั้งรวบพร้อมกัน ก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงไปที่หลักที่หนึ่ง ดึงขึ้นมาปลดสอง แล้วก็พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง แทงลงไปที่หลักที่สอง ดึงขึ้นมาปลดสอง ปลดสอง แล้วก็ปลดสองนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สอง แล้วก็ที่ช่องโซ่สองนี่เราจะถักพอหนึ่งคอ เอ่อ พัน พันหนึ่งครั้งทั้งหมดสามหนนะคะ ก็พันครั้งที่หนึ่ง แทงลงไปที่ช่องโซ่สอง ดึงขึ้นมา พันอีกหนึ่งครั้ง แทงลงไปในช่องโซ่สอง ดึงขึ้นมา แล้วก็พันอีกหนึ่งครั้งลงไปในช่องโซ่สอง แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ปลดให้เหลือสอง แล้วก็ปลดให้เหลือหนึ่ง จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ เม็ดตุมๆหน่อย เสร็จแล้วก็โซ่สอง แล้วก็มาถักพอหนึ่งคอห้าหลักถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ช่องโซ่สองถัดไปก็ทำเม็ดเหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะคะ คือพันทั้งหมดสามครั้ง พันครั้งที่หนึ่งลงไป ดึงขึ้นมา ก็พันครั้งที่สอง ไปควักไหมขึ้นมา แล้วก็พันครั้งที่สาม แล้วก็แทงลงไป ดึงขึ้นมา แล้วก็ปลดให้เหลือสอง แล้วก็ปลดให้เหลือหนึ่ง อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้ ต่อไปก็โซ่สอง แล้วก็สองหลักถัดไปเราก็รวบนะคะ ก็คือพอหนึ่งคอ พันหนึ่งครั้งครั้งที่หนึ่ง ปลดสอง พันอีกหนึ่งครั้งครั้งที่สอง ปลดสอง แล้วก็ปลดสอง แล้วก็ปลดสอง อย่างนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่ห้า พอทอลงไปในช่องโซ่ห้าด้านล่าง แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็มารวบสองหลักนี่นะคะ ให้เป็นแบบนี้ ลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำเม็ด แล้วก็พอหนึ่งคอห้าหลัก แล้วก็ทำเม็ด แล้วก็รวบ แล้วก็โซ่ห้า ก็ทำไปจนรอบเลยนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ก็มาถึงช่วงสุดท้าย พอทำเม็ดเสร็จแล้วก็โซ่สอง แล้วก็มาถักพอหนึ่งคอห้าหลัก พอห้าหลักแล้วก็โซ่สอง แล้วก็ทำเม็ดตรงโซ่สองอีกหนึ่งครั้ง พันครั้งที่หนึ่ง พันครั้งที่สอง พันครั้งที่สาม แล้วก็ปลดให้เหลือสอง ปลดให้เหลือหนึ่ง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็มาถักพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก ปลดสอง แล้วก็มาชนรอบที่โซ่สาม ชนรอบตรงโซ่สามนะคะ ดึงขึ้นมา แล้วก็ปลดหมดเลย เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงไปนะคะ อ๋อ นี่ เลื่อนห่วงไปสองโซ่นะคะ โซ่ที่หนึ่งดึงลอดห่วงออกมา โซ่ที่สองดึงลอดห่วงออกมา แล้วก็โซ่ห้า คอทอไปที่ช่องโซ่ห้าถัดไป แล้วก็โซ่ห้า คอทอไปที่ตรงเม็ดเนี่ยนะคะ ที่เราทำเม็ดไว้เราข้ามตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็มาแทงที่หัวเม็ดนี่ คอทอหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็เว้นข้างหน้าหนึ่งหลักข้างหลังหนึ่งหลักก็จะเหลือพอหนึ่งคอตรงกลางสามหลัก เว้นหน้าหนึ่งหลังหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือสามหลัก แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็มาคอทอที่ตรงเม็ดถัดไปนะคะที่หัวเม็ดถัดไป คอทอหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่ห้า มาคอทอที่ช่องโซ่ห้าถัดไป แล้วก็โซ่ห้า คอทอที่ช่องโซ่ห้าถัดไป แล้วก็โซ่ห้า คอทอไปที่หัวเม็ดนะคะ ที่เราทำเม็ดไว้คอทอบนหัว แล้วก็โซ่ห้า ก็พอหนึ่งคอห้าหลัก แล้วก็เว้นข้างหน้าหนึ่งหลัก ข้างหลังหนึ่งหลัก เหลือตรงกลางสามหลัก ก็พอหนึ่งคอไปสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็ทำไปจนรอบเลยนะคะ ทำเหมือนกันหมดนะคะ ก็ทำมาจนรอบแล้วก็มาชนรอบที่โซ่ตรงนี้นะคะ ที่เราลอดห่วงไปตรงนี้เราจะก็มาถักโซ่สอง แล้วก็ถักพอหนึ่งคอมาชนรอบตรงจุดที่เราลอดห่วงไปนี่นะคะ พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง จุดเริ่มต้นก็จะอยู่กลางช่องกลางโซ่เนี่ยนะคะ เปรียบเสมือนโซ่ห้านะคะ แถวต่อไปเราก็โซ่ห้า ก็คอทอไปช่องโซ่ถัดไป โซ่ห้า คอทอที่ช่องโซ่ถัดไป แล้วก็โซ่ห้า เออไม่ใช่นะคะ เอาใหม่นะคะ เริ่มแถวนี้ใหม่นะคะ หลังจากที่เรามาทำพอหนึ่งคอชนรอบแล้วนะคะ เราก็จะ เพิ่มโซ่เป็นโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คอทอไปที่ช่องถัดไป แล้วก็โซ่เจ็ด แถวสุดท้ายเราจะใช้โซ่เจ็ดนะคะ คอทอไปเรื่อยๆนะคะ พอเราโซ่เจ็ดมาจนถึงช่องที่ พอหนึ่งคอสามหลักนี่นะคะ เราก็จะถักเม็ดหนึ่งเม็ด คือพันครั้งที่หนึ่งแทงลงไปในช่องโซ่ถัดไป ดึงขึ้นมา แล้วก็พันครั้งที่สอง แทงลงไปดึงขึ้นมา แล้วก็พันครั้งที่สามดึงขึ้นมา แล้วก็รวบให้เหลือสอง รวบให้เหลือหนึ่งก็จะเหมือนเม็ดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่เจ็ด ก็จะมาสามหลักรวบให้เหลือหลักเดียวก็คือพันครั้งที่หนึ่ง ปลดสอง พันอีกหนึ่งครั้งลงหลักที่สอง ปลดสอง พันอีกหนึ่งครั้งลงหลักที่สาม ปลดสอง แล้วก็ปลดหมดเลย อย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สิบห้า ก็มาแทงบนหัวของตัวที่เรารวบเนี่ยนะคะ แทงบนหัวดึง แล้วก็คอทอหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็โซ่เจ็ด ก็มาทำเม็ดอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ทำทั้งซ้ายทั้งขวาของตัวรวบนี่เลยนะคะ ก็พันครั้งที่หนึ่งดึงขึ้นมา พันครั้งที่สองดึงขึ้นมา พันครั้งที่สามดึงขึ้นมา แล้วก็รวบให้เหลือสอง รวบให้เหลือหนึ่ง และต่อไปก็โซ่เจ็ดก็เหมือนเดิมนะคะ พอมาถึง ตรงนี้ด้านทั้งซ้ายทั้งขวาของสามหลักเราก็จะถักเม็ดแบบเนี้ยนะคะ เม็ดแบบเนี้ย เราถักไปจนรอบเราก็จะได้ดอกแบบนี้นะคะ หนึ่งดอก ทีนี้มาถึงช่วงที่เราจะต่อ ดอกที่หนึ่งกับดอกที่สอง เราก็ถักมาจนถึงตัวที่เรารวบเนี่ยนะคะ จากโซ่สิบห้าก็ถักโซ่เจ็ด แล้วก็ไปที่ชิ้นอีกชิ้นหนึ่งหันหลังชนกัน มาที่ตรงโซ่สิบห้า คอทอไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ถักโซ่เจ็ด แล้วก็มาทำเม็ดนะคะ อ๋อ ถักโซ่ เอา เอาแค่ ไม่ใช่โซ่เจ็ด โซ่แค่สามนะคะ เอาโซ่แค่สาม แล้วก็จะไปคอทอที่ตรงชิ้นหลังที่ตรงใกล้ที่โซ่ โซ่แรกนะคะ แล้วก็โซ่สาม กลับมาทำเม็ดนะคะ ที่ตรงช่องถัดไปนี่ทำเม็ดเหมือนเดิม พันครั้งที่หนึ่ง พัน พันครั้งที่สอง พันครั้งที่สาม แล้วก็ปลดหมดเลยนะคะ แล้วก็โซ่สาม ก็มาเกี่ยวกับช่องถัดไปด้านหลัง ชิ้นหลังนะคะ แล้วก็โซ่สาม กลับมาที่ชิ้นหน้า มาที่ช่องโซ่ถัดไปของชิ้นหน้า แล้วก็โซ่สาม ไปที่ช่องถัดไปของชิ้นหลัง แล้วก็โซ่สาม มาที่ช่องถัดไปของชิ้นหน้า แล้วก็โซ่สาม ไปที่ช่องถัดไปของชิ้นหลัง แล้วก็โซ่สาม เราก็จะมาถึงตรงช่วงที่เราจะทำเม็ดนะคะ อ๋อ ยังไม่ถึงนะคะ ก็โซ่สามไปเรื่อยๆ โซ่สามไปที่ชิ้นหลัง ก็มาถึงช่วงที่ทำเม็ดเราก็ทำเม็ดนะคะ แล้วก็โซ่สาม ก็ไปเกี่ยวที่โซ่ถัดไปของชิ้นหลัง แล้วก็โซ่สาม แล้วก็มาทำตัวรวบ รวบสามหลักให้เหลือหลักเดียว แล้วก็โซ่เจ็ด ก็ไปคอทอที่ช่องโซ่สิบห้าของชิ้นหลัง แล้วก็โซ่เจ็ด แล้วก็มาที่หัวของตัวรวบคอทอหนึ่งครั้ง แล้วต่อไปก็โซ่เจ็ดเหมือนเดิมนะคะ จนชนรอบเลยนะคะ อันนี้ก็โซ่เจ็ด อันนี้ อันนี้โซ่ โซ่เจ็ด แล้วก็ทำเม็ดก่อน เม็ดที่เราจะทำทั้งซ้ายทั้งขวาของตัวรวบสามหลักเลยนะคะ แล้วก็โซ่เจ็ด คอทอไปตามโซ่ แล้วคอทอไปตามโซ่ ก็มาถึงตรงที่จะรวบแล้วก็ทำเม็ด โซ่เจ็ดแล้วก็ทำเม็ดก่อน แล้วก็โซ่เจ็ด แล้วก็มารวบ รวบสามหลักให้เหลือหลักเดียว แล้วก็โซ่สิบห้า ตัวไหนที่เราไม่ได้เชื่อมเราก็โซ่สิบห้านะคะ ถ้าเชื่อมเราก็โซ่เจ็ด แล้วก็มาแทงที่หัวตัวรวบคอทอหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่เจ็ด ก็มาทำเม็ดของอีกข้างหนึ่งของตัวรวบ แล้วก็โซ่เจ็ด ก็มาชนรอบตรงที่เราทำพอหนึ่งคอ ตรงชนรอบแถวล่างนะคะ แทงลงไปที่ตรงพอหนึ่งคอ แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมา แล้วก็ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดเชือกได้เลย ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานเอามาต่อเป็นสี่เหลี่ยมก็จะสวยนะคะ ก็จะถักเป็นเสื้อได้สวยนะคะ อันนี้ก็สองชิ้นต่อกันเรียบร้อยแล้ว ถ้าต่อสักสี่ชิ้นจะเห็น จะเห็นงานออกมาที่เอ่อสวยกว่านี้นะคะ อันนี้ต่อต่อแค่สองชิ้นก็เลยได้แค่นี้ คิดว่าคงทำกันได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของ jim handmades เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ